เข้าสู่ยุคแข่งขันสะสมอาวุธกันอีกครั้ง หลังสิ้นสุดยุคสงครามเย็น แต่ที่ต่างออกไปไม่เฉพาะการแข่งขันของแค่สองชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐและรัสเซียเหมือนในอดีตเท่านั้น เมื่อวันนี้มีผู้เล่นใหม่ขอก้าวท้าชิงคำว่าเบอร์หนึ่งมหาอำนาจอย่างจีน เป็นอีกชาติที่กำลังพัฒนาในทุกมิติ ทั้งเศรษฐกิจ ความมั่นคง นวัตกรรม AI และอวกาศ ขณะเดียวกัน ยอดการผลิตอาวุธของค่ายตะวันตก ถือว่ามียอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นจำนวนมาก ชนิดที่ผลิตไม่ทัน ที่สำคัญ 9 ชาติที่มีอาวุธนิวเคลียร์ครอบครอง เริ่มมีสัญญาณการพัฒนาและเพิ่มจำนวนหัวรบนิวเคลียร์มากยิ่งขึ้น โดยพบว่าสหรัฐเป็นชาติที่ทุ่มงบพัฒนานิวเคลียร์มากที่สุด ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับ จีนเปิดตัวเรือผิวน้ำไร้คนขับ หรือเรือโดรนล่องหน เป็นเรือรบลาดตระเวนแบบไร้คนขับ ใช้เทคโนโลยีล่องหนที่พัฒนาขึ้นในประเทศจีน โดยนำออกมาทดสอบให้กับสาธารณชนได้เห็นในน่านน้ำใกล้เกาะพานจือ เมืองโจชาน มณฑลเจ้อเจียง ทางตะวันออกของประเทศ โดยเรือมีระวางขับน้ำ 200 ตัน ความยาวกว่า 46 เมตร และทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 20 นอต โดยมีการออกแบบคล้ายกับเรือตรวจการผิวน้ำไร้คนขับของกองทัพสหรัฐ หรือ Sea Hunter โดยเรือโดรนล่องหนของจีนลำนี้ สมรรถนะปฏิบัติงานในทะเล ภายใต้สภาวะคลื่นที่รุนแรงสูงกว่า 5-6 เมตรได้อย่างปลอดภัย โดยลักษณะเฉพาะของเรือ เช่นการบังคับระยะไกล การอำพรางตัวในทะเล และความตระหนักรู้ถึงสถานการณ์ขั้นสูงของระบบ AI เรือลำนี้สามารถใช้งานทางทหารและให้ยุทธวิธีการรบทางทะเลรูปแบบใหม่ๆ ในการทำสงครามทางเรือ ไม่มีความเสี่ยงที่จะได้รับบาดเจ็บหรือล้มตาย ด้วยอุปกรณ์ไร้คนขับ ดังนั้นเรือโดรนโจมตีสามารถส่งไปยังพื้นที่สู้รบที่อันตราย เพื่อลาดตระเวน ภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำ ต่อต้านอากาศยานผิวน้ำ หรือต่อต้านเรือรบด้วยขีปนาวุธ หรืออาวุธปล่อยต่อต้านเรือผิวน้ำระยะไกล ตอร์ปิโดปราบเรือดำน้ำ และทุ่นระเบิดน้ำลึกได้ นี่ถือเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่จีนคิดค้น และต่อยอดจากเรือตรวจการของสหรัฐ เพื่อพัฒนาแสนยานุภาพทางทหารให้ก้าวทันยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐ โดยเฉพาะอาวุธทำลายล้างสูงอย่างนิวเคลียร์ ซึ่งพบว่าจีนกำลังขยายคลังแสงอาวุธนิวเคลียร์จำนวนมาก ซึ่งภาพถ่ายดาวเทียมบ่งชี้ว่ามีการสร้างคลังเก็บอาวุธนิวเคลียร์ใต้ดินใหม่กว่า 300 แห่ง คาดว่าจีนจะมีหัวรบนิวเคลียร์ถึง 700 ลูก ภายในปี 2570 หรืออีก 5 ปีข้างหน้า และมีตัวเลขการใช้งบประมาณการพัฒนานิวเคลียร์สูงเป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากสหรัฐ ข้อมูลจากคณะกรรมการรณรงค์ระหว่างประเทศ เพื่อการยกเลิกอาวุธนิวเคลียร์ หรือ ICAN ซึ่งเป็นองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศด้านนิวเคลียร์ ระบุว่าเมื่อปี 2564 สหรัฐเป็นชาติที่ใช้จ่ายในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุด ใช้งบประมาณกว่า 44,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 1.55 ล้านล้านบาท คิดเป็นเกือบครึ่งของงบประมาณเฉพาะในกลุ่ม 9 ประเทศ ที่มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในครอบครองอย่างเปิดเผย ได้แก่สหรัฐ รัสเซีย จีน อินเดีย ปากีสถาน อังกฤษ ฝรั่งเศส อิสราเอล และเกาหลีเหนือ โดยทั้ง 9 ประเทศใช้งบประมาณเพิ่มขีดความสามารถนิวเคลียร์รวมกันกว่า 2.89 ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น8% จากปี 2563 แบ่งเป็นสหรัฐ 1.55 ล้านล้านบาท ตามมาด้วยจีน 410,553 ล้านบาท และรัสเซียอยู่ในอันดับ 3 ใช้เงินราว 31,774 ล้านบาท ส่วนเกาหลีเหนืออยู่ในอันดับที่ 9 ซึ่งเป็นอันดับสุดท้าย โดยงบประมาณกว่า 22,527 ล้านบาท อย่างไรก็ตาม รายงานของ ICAN ระบุว่าข้อมูลประกอบการวิเคราะห์กรณีของรัฐบาลเปียงยางยังจำกัดอยู่มาก ดังนั้นอาจจะมีการใช้งบประมาณที่มากกว่านี้ได้ ขณะที่สถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มเปิดเผยรายงานว่าจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ทั่วโลกจะเพิ่มสูงขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ซึ่งจะเป็นการเพิ่มขึ้นครั้งแรกหลังยุคสงครามเย็น โดยมีปัจจัยจากความขัดแย้งทั่วโลก และ9ประเทศที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ได้เพิ่มจำนวนการอัปเกรดหัวรบนิวเคลียร์มากขึ้น และความเสี่ยงที่อาวุธเหล่านี้จะถูกนำมาใช้จริง ก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนับตั้งแต่ยุคสงครามเย็น ทั้งนี้เมื่อมาดูประเทศที่มีหัวรบนิวเคลียร์มากที่สุด กลับเป็นรัสเซียที่มีหัวรบนิวเคลียร์มากที่สุดอยู่ที่ 5,977 ลูก จากจำนวนทั้งหมด 12,705 ลูก ใน 9 ประเทศ ตามมาด้วยสหรัฐมี 5,428 ลูก โดยทั้งสองชาติมีหัวรบนิวเคลียร์รวมกันคิดเป็น 90% ของทั้งโลก ซึ่งรัสเซียมีหัวรบมากกว่าสหรัฐราว 550 หัวรบ และเวลานี้มีการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ทั้งในรูปแบบขีปนาวุธ และติดตั้งในเครื่องบินรบ แบบพร้อมใช้งานราว 3,200 หัวรบ แบ่งเป็นรัสเซีย 1,600 ลูกพร้อมใช้งานทันที ขณะที่สหรัฐมีหัวรบติดตั้งประจำการมากกว่ารัสเซีย คือ 1,750 ลูก ประเทศที่มีนิวเคลียร์เป็นอันดับ 3 คือจีน มีหัวรบนิวเคลียร์ 350 ลูก ตามมาด้วยฝรั่งเศส 290 ลูก อังกฤษ 225 ลูก ปากีสถาน 165 ลูก อินเดีย 160 ลูก อิสราเอล 90 ลูก โดยอิสราเอลเป็นเพียงชาติเดียวใน 9 ชาติ ที่ไม่ยอมรับอย่างเป็นทางการว่ามีอาวุธนิวเคลียร์ สำหรับเกาหลีเหนือมีหัวรบนิวเคลียร์ 20 ลูก และเชื่อว่ามีวัสดุในการผลิตหัวรบนิวเคลียร์ได้ราว 50 ลูก อย่างไรก็ตามก่อนการเกิดสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน บรรดา 5 ชาติสมาชิกถาวรในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ได้แก่อังกฤษ จีน ฝรั่งเศส รัสเซีย และสหรัฐ ต่างเป็นชาติมหาอำนาจนิวเคลียร์ที่ออกมาแถลงการระบุว่าสงครามนิวเคลียร์จะไม่มีผู้ชนะและจะต้องไม่เกิดขึ้น แต่ภายหลังที่รัสเซียปฏิบัติการทางทหารในยูเครนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ถัดจากนั้นเพียง 3 วัน ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียสั่งการให้ยกระดับความพร้อมขั้นสูงสุดของกองกำลังนิวเคลียร์ และเพิ่งผ่านการซ้อมรบของกองกำลังนิวเคลียร์ครั้งล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ด้านดิมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินเปิดเผยว่าการติดต่อสื่อสารยังคงเป็นเรื่องจำเป็น ในความสัมพันธ์กับสหรัฐท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียด ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นจริง และสองฝ่ายจะต้องหวนกลับไปสู่สปิริตแห่งเจนีวา คือการประชุมสุดยอดผู้นำระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐกับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียเมื่อปี 2564 เพื่อทำให้เกิดความหวังของการผ่อนคลายความตึงเครียดระหว่างประเทศมหาอำนาจนิวเคลียร์ยักษ์ใหญ่ของโลก และต้องอยู่บนพื้นฐานความเคารพซึ่งกันและกัน รวมถึงผลประโยชน์ร่วมกัน ทั้งนี้ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกตกต่ำที่สุดนับตั้งแต่สิ้นสุดยุคสงครามเย็น ขณะที่งานแสดงอาวุธยูโรซาโทรี อาร์มแฟร์จัดขึ้นนอกกรุงปารีสของฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2565 มีอาวุธหลากหลายถูกส่งมาจัดแสดงประชันแสนยานุภาพจาก 60 ประเทศทั่วโลก รวมทั้งรถถัง รถหุ้มเกราะ ควบคุมจากระยะไกล ด้วยระบบรีโมทคอนโทรล ชุดกันกระสุน และอื่นๆอีกหลายรายการ โดยบริษัทหรือประเทศที่นำอาวุธมาจัดแสดงในงาน มีบูธการจัดแสดงของยูเครนที่ติดอยู่กับบูธของล็อกฮีดมาติน บริษัทผลิตอาวุธรายใหญ่ของสหรัฐ ซึ่งนำขีปนาวุธต่อต้านรถถังเจฟลินมาจัดแสดงด้วย แต่ปีนี้ไม่มีบริษัทด้านอาวุธจากรัสเซีย ซึ่งเป็นผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่อันดับ 2 ของโลก
We now have a European defense industry which is totally unfitted.
โดยผู้ ผลิตอาวุธจากยุโรปตะวันออกรายหนึ่งระบุว่า ปีนี้ทุกอย่างเป็นเรื่องเกี่ยวกับยูเครน สงครามส่งผลดีต่อธุรกิจ แต่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขามีความสุข สอดคล้องกับตัวแทนบริษัทค้าอาวุธหลายแห่ง เปิดเผยว่า ความต้องการซื้ออาวุธมีเข้ามาจำนวนมาก แต่ศักยภาพในการผลิตกลับไม่พอ โดยเฉพาะยุโรปที่พึ่งพาอาวุธยุทโธปกรณ์จากต่างประเทศเป็นหลัก โดยเฉพาะจากสหรัฐมาหลายปี ปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนทำให้เห็นภาพชัดขึ้น ยอมรับจะยังไม่สามารถหาอาวุธ และลูกกระสุนให้เพียงพอต่อความต้องการได้ไปจนถึงปี 2567 ถึง 2568 ด้านบริษัทล็อกฮีดมาร์ติน มีแผนเพิ่มกำลังการผลิตขีปนาวุธเจฟลินเกือบเท่าตัว ซึ่งถือเป็นอาวุธต่อต้านรถถังที่สหรัฐส่งไปช่วยยูเครนสู้รบต้านทานการรุกรานของรัสเซียมากกว่า 5,000 ลูก โดยเป้าหมายคือเพิ่มกำลังผลิตเป็น 4,000 ลูกต่อปี จากเดิมผลิตที่ 2,100 ลูกต่อปีในปัจจุบัน และการเพิ่มกำลังผลิตนี้จะใช้เวลาราว 2 ปี เวลานี้สหรัฐและพันธมิตรนาโต้เริ่มส่งอาวุธหนักอย่างปืนใหญ่อัตราจรฮาววิเซอร์ และระบบจรวดหลายลำกล้องไฮมาสไปช่วยยูเครน ซึ่งจรวดหลายลำกล้องนี้จะมีพิสัยการยิงไกล และมีความแม่นยำกว่าระบบอาวุธของยูเครนในเวลานี้ ล่าสุดสหรัฐและชาติพันธมิตรกว่า 45 ประเทศ ได้หารือกันที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2565 ได้ข้อสรุปให้การ สนับสนุนอาวุธเพิ่มเติมให้กับยูเครนอีกครั้ง
After our initial meeting at
โดยสหรัฐจะมอบ เงินช่วยเหลืออีกกว่า
once again we met with
1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 35,000 ล้านบาท เพื่อจัดส่งอาวุธป้องกันชายฝั่ง ปืนใหญ่ เครื่องกระสุนและระบบจรวดชั้นสูง รวมถึงงบประมาณด้านมนุษยธรรม อีก 225 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 7,848 ล้านบาท เพื่อจัดหาน้ำดื่ม เวชภัณฑ์ อาหาร การดูแลสุขภาพ ที่พักพิง และเงินสำหรับครัวเรือนที่จะใช้ซื้อข้าวของที่จำเป็นในการดำรงชีพ ถือเป็นการสนับสนุนอาวุธให้กับยูเครนใช้ในการต่อสู้กับรัสเซียอีกครั้ง หลังประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ หารือทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครน เป็นเวลา 41 นาที จนได้ข้อสรุปให้ความช่วยเหลืออีกครั้ง และในวันเดียวกัน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน บอกกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย ระหว่างการพูดคุยทางโทรศัพท์ว่า ปักกิ่งและมอสโกมีความตั้งใจเดินหน้าสนับสนุนกันและกัน โดยมาเรียซาคาโรวาโฆษกต่างประเทศของรัสเซียระบุว่า ความเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ระหว่างรัสเซียกับจีน ต้านทานความพยายามหว่านเมล็ดพืชแห่งความไม่ลงรอยของชาติตะวันตก ในขณะที่สหรัฐและพันธมิตรยุโรปได้ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับมอสโกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอุปทานพลังงานกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และจีนรู้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการ ขณะที่องค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ประชุมเพื่อวางแผนประสานงานในการจัดส่งอาวุธหนักไปยังยูเครน หลังประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวแสดงความเสียใจต่อจุดยืนของผู้นำชาตินาโต้บางชาติ ที่ทำให้การส่งมอบอาวุธมาถึงยูเครนประสบความล่าช้า อาทิเยอรมนี ฝรั่งเศส และอิตาลี ทั้งนี้รัสเซียเป็นชาติที่ส่งออกน้ำมันรายใหญ่อันดับ2ของโลก รองจากซาอุดิอาระเบีย และเป็นผู้ส่งออกก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดในโลก ทำให้เวลานี้พลังงานถือเป็นอำนาจต่อรองของรัสเซีย จากชาติตะวันตกที่ต้องพึ่งพลังงาน แต่ได้ผลักทั้งโลกได้รับผลกระทบไปพร้อมๆกัน ท่ามกลางวิกฤตสงครามที่ยืดเยื้อ ที่ทำให้โลกกำลังปรับสมดุลใหม่ ทั้งมิติในด้านความมั่นคง การสะสมอาวุธของแต่ละชาติ รวมถึงวิกฤตด้านเศรษฐกิจของโลกที่เข้าสู่ภาวะแห่งสงคราม